งานเข้า เนี่ยมาอยู่เมืองนอกเนาะเราก็คิดว่าเราวางแผนการเงินไว้ดีแล้วปรากฏว่านะ ช่วงนี้ฮิวก็เลยไปเดินไกลๆไม่ได้ วันนี้คนเยอะมากเลย
I'm gonna go to Boots.
ซื้อขนมปังแล้วก็ไข่
Oh, you wander around and get your apples. I'll see you back here at the market, okay?
อือฮึ
See all my, all my, uh,
You like your market?
I like my market.
A lot?
I bought my cheese, I bought my eggs.
<laughs>
You bought some bread. We had some coffee.
Good.
Life is good in Hexham.
อาหารเช้าและเที่ยงวันเสาร์นะคะที่ ยี่สิบสี่ หิวตามด้วย sourdough bread ซื้อมาจาก Farmer Market is good สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนค่ะ อาหารเช้าและเที่ยงวันนี้นะคะ เป็นซุกี้ยากิหมูนะคะ ส่วนฮิวก็อาหารเช้าเหมือนเดิม วันนี้อบอัลมอนด์เค้กให้ฮิวแล้วค่ะ ฮิวกินหมดอย่างรวดเร็วเลย อันนี้ก้อนที่สอง ดินเนอร์วันนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ส้มตำกับหมูทอดค่ะ ส่วนฮิวก็เป็นแกงเผ็ดของโปรดฮิวค่ะ ชิคิหืมตื่นแล้วเหรอลูกหืมนอนกลางวันตื่นแล้วเหรอลูก เฮ้ยว้าว ตามด้วยของหวานเค้กอัลมอนด์นะคะตึงตรงนี้ตรงไส้จะมีแอปเปิลด้วยค่ะ
Keep running away, don't you? Come on. Don't, don't be worried, I'm not gonna hurt you. Big cat. Come on. You want it, but you're not sure. You want it, but you're not sure. I'm not sure whether you're gonna attack me, so I've got to be careful.
แล้ววันเสียงเหมือนผู้หญิงเลยนะ จับหน่อยแล้ว เออ จับหน่อย อ๋อ good boy good boy ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็นลาซานญ่าทำมาจากมะเขือม่วงค่ะ
They're the same form, one's in Thai, one's in English, correct?
It have two file there, but in both.
One's English.
Thank you.
So, I'll just do the Thai one while I'm printing the Thai one.
ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ พากันอยู่ในห้องคอมโอ งานเข้านิดนึง พอดีว่า บัญชีเงินฝากของโอที่เมืองไทย โอไม่เคลื่อนไหวมันรวมแล้วหนึ่งปี บัญชีโอก็เลยถูก freeze ก็คือเข้าถึงยอดเงินไม่ได้ โอนเงินไม่ได้ ดีว่า มันเป็นเงินที่แบบว่า โอกักเอาไว้สองบัญชีเนาะ เอาไว้โอนเงินให้แม่ทุกเดือน ถ้าโอรู้ว่ามันจะ freeze ไม่มีการเคลื่อนไหวโอก็แบบเดือนนี้ โอนให้แม่บัญชีธนาคาร K-Bank เดือนหน้าโอนให้แม่ธนาคารกรุงศรีไงโอไม่รู้ไงก็เลยโอน K-Bank ให้มันหมดก่อนแล้วค่อยโอนกรุงศรีอะไรเงี้ย ปรากฏว่าแบงก์กรุงศรีโอโดน freeze account แต่โอแบบโชคดีมากเลยที่ เพื่อนโออะค่ะ โทรไป ตอนแรกโอโทรไปเองเนาะ ติดต่อ call center โอก็กลัวว่าเงินมันหายหรือเปล่า เพราะว่ามันใน internet banking มันขึ้นยอดว่า not available ก็แบบอื้อหือ เป็นแบบ วิตกกังวลมาก พอพอโทรไปปรากฏว่ายอดเงินมันยังอยู่ เพียงแต่ว่าบัญชีมันไม่มีการเคลื่อนไหวหนึ่งปี ก็เลยเข้าถึงเงินไม่ได้ ก็เลยถามเขาว่าต้องทำยังไง เขาว่าต้องมาติดต่อหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารอะไรเงี้ย โอก็เลยทำใจแล้วล่ะ คิดว่าเดี๋ยวต้องรอฉีดวัคซีน ต้องรอกลับไป กักตัวเจ็ดวันเนาะ ถึงจะได้อะไรเงี้ย พอดีว่าโอก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังเนาะ เพื่อนโอสุดยอดเลยมันเก่งมาก มันโทรไปแบบว่า <laughs> โทรไปเคลียร์กับ call center มันแล้วถ้าคนมาไม่ได้ล่ะ แล้วช่วงนี้โควิด แล้วเขาต้องใช้เงินล่ะอะไรเงี้ยมันไปไปพูดให้โอไง จนไปได้ได้ตัวนะจะกัด จนไปได้ตัวคนที่เป็น call center ที่จะช่วยโอได้ โดยการที่เขาจะ ส่งอีเมลมาทางอีเมลโอ แล้วก็ส่งแบบฟอร์มให้โออะแนบเอกสารเพื่อยืนยันตัวตน โดยที่โอไม่ต้องกลับมาไทยหรือว่าต้องไปสถานทูตที่อังกฤษเนาะ อุ้ยโอต้องขอบคุณเพื่อนโอมากเลย ตอนนี้ก็ขอให้ finger cross ขอให้มัน work เพราะเดี๋ยวต้อง กรอกแบบฟอร์ม แล้วก็แนบเอกสาร แล้วก็ส่งอีเมล แล้วก็เขาก็จะส่งอีเมลนั้นให้สำให้สาขาที่โอเปิดบัญชีนู่นนั่นนี่ แล้วโอไม่รู้ว่ามันจะ unlock ได้เมื่อไหร่เนาะ เพราะว่าถ้า unlock ได้ไม่ไม่นานโอก็ต้อง โอกับพิวก็ต้องเอาเงินเดือนที่ได้ทุกเดือนเนี่ยแบ่งให้แม่ เงินเก็บอันนั้นก็เลยแตะต้องไม่ได้ต้องรอจนกว่าจะกลับเมืองไทย งานเข้า เนี่ยมามาอยู่เมืองนอกเนาะเราก็ คิดว่าเราวางแผนการเงินไว้ดีแล้วปรากฏว่านะ แล้วยังมีบัตรเครดิตของโออีกที่เป็นบัตรไทย มันบอกว่า ไม่มีค่าธรรมเนียมตลอดชีพ แต่ก็กลัวมันจะมีบางบัตรที่แบบว่าพอเราไม่มียอดใช้จ่ายกลัวมันจะชาร์จตังค์เลย ก็ต้องรอเฝ้าดู ขนาดคิดว่า plan ดีแล้วนะเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยเนาะที่กิ โอ้ต้องขอบคุณเพื่อนโอมากเลยเพื่อนโอชื่อก้อย ช่วยโอทั้งเปิดโรมมิ่งโทรศัพท์ให้ Oh, thank you. Mommy love you too. Mommy love you too. ทั้งเปิดลอมมิ่งโทรศัพท์ให้โผมีปัญหา แล้วก็มาเคลียร์กับ call center ให้โออีกโอ้เพื่อนโอคนนี้มันเก่งมากเพื่อนๆสุดยอด <laughs> คือ คือโทรไปหา call center เพื่อนโอเล่าให้ฟังเนาะโทรไปหา call center สามคนนี้ตอบไม่เหมือนกันเลย แต่เพื่อนโอไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ จนหาคนคนที่เป็น key person ที่โอจะสามารถให้คนนี้ช่วยได้เนาะ เราก็ต้องเป็นคนโทรไปเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปหา key person คนนี้เพื่อยืนยันตัวตนโอเนาะเพื่อให้เขาส่งอีเมลมา โอโทรไป call center กว่าจะหาคนนั้นเจออ่ะคนที่เพื่อนโอได้ชื่อมาน่ะ ถือสายรอเป็นชั่วโมงอ่ะเพื่อนๆดีนะที่โอมีแบบมีแอปโทรกลับไทยฟรี ไม่ใช่ไม่ใช่ฟรีหรอกแค่นาทีละสาม สามพี มีปัญหาเหรอลูก อืม อะไรลูก อ๋อ Mommy love you too Tiki love you too. You don't like mommy talking. Mommy sorry. Mommy sorry. You don't like mommy talking. ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะทิกกี้ เนาะ หนูชอบให้ห้องมันเงียบๆอ่ะลูก ห้ามคุยกับคนอื่น ถ้าคุยต้องคุยกับหนูใช่ไหมลูกทิกกี้ ไปก่อนนะแมวเริ่มมีปัญหา สิวซอ
Yes, I'm afraid it is.
ฮิวหกล้มตอนไปเดินที่ สวนที่อันนิคคาโซ
I was climbing this mountain and I fell off.
อืม แค่มันเป็นทางต่างระดับซีเมนต์นิดเดียวเอง ล้ม
It's not funny.
<laughs> ล้มแล้วก็กล้อง ไปเกือบไปกระแทกกับพื้นเป็นรอยนิดนึง
Thank you, Nurse O, for your kind attentions.
ช่วงนี้ฮิวก็เลยไปเดินไกลๆไม่ได้ เจ็บเหรอ
Yes, where you just touched. Not there, no. Don't try and find the painful bits. <laughs> Where can I squeeze them again so it hurts?
เสียดายซื้อมาจากไทยแค่กระปุกเดียว ไม่นึกว่าตัวเองจะแบบนานกลับไทยขนาดนี้ไง ถ้าได้กลับไทยอีกทีหนึ่งคงแบบสต็อกไม่เยอะ
I couldn't see the point of getting this kneeling pad thing, but now I think it's a really good idea. <laughs> But you know, real gardeners don't need them, but I've discovered People that aren't real gardeners like me definitely need it. Oh, God, this is so many.
ดินเนอร์วันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะคะ meatball ไม่ไหม้ <laughs> meatball อบชีสไม่ไหม้ กินกับคนเดี้ยง
Meatball with leg, extra leg.
<laughs> Enjoy ฮิว
Thank you. I feel very like a stormtrooper in Star Wars.
ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็น pork chop ค่ะ อันนี้ชุดใหญ่ของฮิวค่ะ pork chop สองชิ้น
And I think I see this with
นี่ของอูค่ะ ชิ้นเดียวแต่ชิ้นใหญ่เบ้อเริ่ม ทิกิ ไป get off from the table go on แล้ว come here.
Come on.
Oh oh daddy ทำกับหนูเบาๆหน่อยเนาะ หนูแก่แล้วใช่ไหมลูก อืมหนูแก่ แล้วค่ะ
Dong, dong, dong.
หนูแก่แล้วค่ะ ทำกับหนูเบาๆนะคะ Where to park?
Sound of Velcro in the morning.
สวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า เมษายนค่ะ เช้านี้นะคะฮิวโกกำลังมาทานชากับขนมเค้กกับกาแฟที่ tea room ในเมืองใกล้ๆ เป็นวิลเลจค่ะ ใกล้ๆบ้านชื่อไซมอนเบิร์น ไปดูบรรยากาศใน tea room กันนะคะ
N H S COVID app. Check into venue. Done.
วันนี้ลองจากที่ตั้งใจจะมากินแค่
Keep me warm.
ชากับเค้ก มันเห็นเมนู ฮิวเห็นเมนู breakfast เลยเดี๋ยวลองกิน breakfast ที่นี่ดู นี่นะคะ เมนู breakfast ตึง นั่งข้างนอกหนาวมาก <laughs> หนาวไหม นี่บรรยากาศในสวนด้านหน้านะคะของ tea room หนาวมากค่ะเพื่อนๆเย็น ไม่รู้ว่าจะนั่งทนได้นานไหมเนี่ย ดันลืมเอาถุงมือมาใส่ด้วยค่ะ มันเย็นถึงปลายนิ้วเลยอะอังกฤษยังไม่เข้าหน้าร้อนเลยนะคะเพื่อนๆยังหนาวอยู่ สปริงก็ยังหนาวอยู่ ที่โอกับพิวมาครั้งที่แล้วนะคะ มันปิดนี่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศนั่งในสวน บรรยากาศดีมากเลยโอว่าถ้าเป็น summer จะยิ่งดีนะคะเพื่อนๆ คือที่นี่มีทั้งแบบชากาแฟเค้กเมนูหลายอย่างมากอาหารเช้าด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะลองทานเค้กดูว่าเค้กจะอร่อยไหมนะ ส่วนอาหารเช้าโอก็สั่งคล้ายๆกับครั้งที่แล้วที่โอไปที่เป็นคาเฟ่รถไฟค่ะเพื่อนๆ ประมาณเป็นขนมปังกับเบคอนค่ะ ส่วนฮิวก็ทาน Full English Breakfast ค่ะ ที่นี่ไม่มีคนเลยก็เลย vlog ได้แบบไม่อาย <laughs> มีคนแก่อยู่แค่อีกสองคนอีกโต๊ะข้างๆแค่นี้ค่ะ บรรยากาศร้านคาเฟ่ร้านอาหาร พวกผับอะไรเงี้ยที่อังกฤษตอนนี้จะเปิดให้บริการแค่ข้างนอกค่ะเพื่อนๆ คนที่มาใช้บริการก็ต้องทนหนาวนิดนึง <laughs> คือแต่งตัวมาสู้หนาวให้พร้อมค่ะ เพราะว่านั่งนั่งอยู่ถ้ามันไม่มีลมอ่ะสบายอ่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าลมพัดมาเนี่ยโอ้โหเย็นถึงกระดูกเลยอ่ะ
In two minutes it'll be cold. It's nonsense.
ตึงตึงตึงมาแล้ว
With some salmon cream cheese.
I have to eat it quickly before it gets cold.
And then um, some smoked salmon.
As cold as I am.
ตอนแรก plan มาที่นี่ว่าจะทานมากินเค้กมาลองกินเค้กกับกาแฟเฉยๆ เอาไปเอามากินอาหารเช้าแถมเค้กก็ไม่ได้กิน <laughs> เพราะมันหนาวมากทนหนาวไม่ได้เลยกลับบ้านดีกว่า โอต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะกับระบบเสียงพอดีว่าโออัดในรถแล้วก็เสียงของเครื่องยนต์เสียงการสั่นสะเทือนมันมามันรบกวนมากค่ะ ถ้าเกิดโอตัดต่อแล้วก็ปล่อยคลิปตอนนี้ออกไปโอสงสารเพื่อนๆที่ฟังอะค่ะ เพราะว่ามันอึดอัด <laughs> โอก็เลยขอจบคลิปของเดือนเมษายน vlog ไว้ที่เท่านี้นะคะ ในในรถโอก็เล่าเรื่องที่เป็นเรื่อง joke story ที่ฝรั่งมานั่งข้างๆสองคนเล่าให้ฟังอะค่ะ มันก็เป็นโจ๊กอะไรไม่มากค่ะเพื่อนๆโอก็เลยเออไม่เป็นไรตัดออกดีกว่า แล้วก็แถมเสียงมันรบกวนค่ะเพื่อนๆโอกลัวเพื่อนๆจะแบบเวียนหัวค่ะ ก็เลยขอตัดจบเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog ของเดือนพฤษภาคมนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยนะคะ สุขภาพแข็งแรงกับโควิดนะคะ แล้วก็ขอให้ยังมีเงินเก็บเงินออม แล้วก็สายป่านยาวๆสู้เปาะต่อไปด้วยกันนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนค่ะที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย